หลวงพ่อเจ้าคะ บัดนี้ดิฉันได้เข้าใจถึงลักษณะและหน้าที่ของกองทัพธรรม อันประกอบด้วยศรัทธา วิริยะ สติ และสมาธิแล้ว ก็มาถึงปัญหาข้อสุดท้าย อันเป็นยอดมงกุฎแห่งการปฏิบัติ นั่นคือปัญญาเจ้าค่ะ ดิฉันอยากจะเรียนถามว่า ปัญญานั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร และมีหน้าที่สำคัญอย่างไร ในการตัดขาดวัฏฏะสงสาร อันเป็นเป้าหมายสูงสุด
เป็นคำถามสุดท้ายที่สมบูรณ์แบบที่สุดโยมวาสนา เพราะปัญญาคืออาวุธที่เฉียบคมที่สุดในการต่อสู้กับกิเลส ปัญญานั้นมีลักษณะสำคัญอยู่สองประการโยม ประการแรกมีลักษณะคือการส่องสว่าง และประการที่สองมีลักษณะคือการตัดขาด อาตมาขอถามโยมสักข้อหนึ่งเถิด หากมีบุรุษผู้หนึ่งต้องเดินทางเข้าไปในเรือนที่มืดมิด ปราศจากแสงสว่างใดๆเลย เขาจะสามารถมองเห็นสิ่งของต่างๆที่อยู่ในเรือนนั้นได้หรือไม่
ย่อมมองไม่เห็นเลยเจ้าค่ะ เขาจะเดินชนสิ่งของต่างๆ และอาจได้รับอันตรายได้
แล้วถ้าหากบุรุษผู้นั้นจุดประทีปขึ้นมาดวงหนึ่งเหล่า จะเกิดอะไรขึ้น
แสงสว่างจากประทีปนั้นย่อมจะขจัดความมืดให้หมดสิ้นไป ทำให้เขาสามารถมองเห็นสิ่งของต่างๆ ที่อยู่ในเรือนนั้นได้อย่างชัดเจน ทั้งรูปทรง สีสัน และตำแหน่งที่ตั้ง ทำให้เขาสามารถเดินทางในเรือนนั้นได้อย่างปลอดภัย
ถูกต้องแล้วโยม ปัญญาก็มีลักษณะคือการส่องสว่างฉันนั้นเองแหละ เมื่อปัญญาเกิดขึ้น มันจะทำหน้าที่เป็นดวงประทีปที่ส่องสว่างเข้าไปในจิตใจ ขจัดความมืดคืออวิชชาหรือความไม่รู้ อันเป็นรากเหง้าของกิเลสทั้งปวงให้หมดสิ้นไป ทำให้ผู้ปฏิบัติสามารถมองเห็นสภาวะธรรมทั้งหลาย คือ รูป นาม ขันธ์ อายตนะ ธาตุได้ตามความเป็นจริงว่า ล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์และเป็นอนัตตา
แล้วลักษณะที่สองคือการตัดขาดนั้นเป็นอย่างไรหรือเจ้าคะ
อาตมาขอถามโยมอีกสักข้อหนึ่งเถิด หากมีบุรุษผู้หนึ่งเป็นทหารของพระราชา เขาได้รับพระราชทานพระขรรค์อันคมกริบและแข็งแกร่งที่สุดในแผ่นดิน เขาจะใช้พระขรรค์นั้นทำสิ่งใดในสนามรบ
เขาย่อมต้องใช้พระขรรค์นั้นในการฟาดฟันและตัดทำลายเหล่าข้าศึกศัตรูให้พินาศไป เพื่อนำชัยชนะมาถวายแด่พระราชาเจ้าค่ะ
ถูกต้องที่สุดโยม ปัญญาก็มีลักษณะคือการตัดขาดฉะนั้นเองแหละ เมื่อปัญญาอันเป็นดุจดวงประทีปได้ส่องสว่างให้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของกิเลสทั้งหลายแล้ว มันก็จะกลายสภาพเป็นดุจพระขรรค์อันคมกริบ เข้าไปฟาดฟันและตัดขาดสังโยชน์หรือกิเลสเครื่องร้อยรัดทั้งปวงให้ขาดสะบั้นลงไปโดยสิ้นเชิง ดังนั้นโยมวาสนา ปัญญาจึงมีหน้าที่สำคัญสองประการ คือ หนึ่ง ส่องสว่างทำลายความมืดคืออวิชชา ทำให้เห็นแจ้งในอริยสัจสี่ และ สอง ตัดขาดกิเลสเครื่องผูกมัดทั้งปวงให้หมดสิ้นไป เมื่อผู้ปฏิบัติได้อบรมปัญญาให้แกล่กล้าสมบูรณ์แล้ว ย่อมสามารถตัดขาดจากวัฏฏะสงสาร และบรรลุถึงพระนิพพานอันเป็นบรมสุขได้อย่างแน่นอน ดุจดังนักรบผู้ถือพระขรรค์ชัย ที่สามารถเอาชนะข้าศึกทั้งปวงได้ในที่สุด
สาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะหลวงพ่อ การสนทนาในวันนี้ได้ทำให้ดิฉันเข้าใจในคุณธรรมทั้งห้าประการ อันเป็นหัวใจของการปฏิบัติได้อย่างทะลุปรุโปร่งแล้ว อุปมาของหลวงพ่อได้ร้อยเรียงธรรมะแต่ละข้อให้กลายเป็นกองทัพอันยิ่งใหญ่ ที่ทำงานประสานกันอย่างน่าอัศจรรย์ใจ บัดนี้ดิฉันสิ้นสงสัยในปัญหาว่าด้วยอุปมาทั้งปวงแล้วเจ้าค่ะ ขอกราบขอบพระคุณในพระมหากรุณาธิคุณของหลวงพ่อเป็นอย่างสูง